สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านและเขียดผู้มีแก่เฮ้ยแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับล้อเล่นนะคุณผู้ชมวันนี้ผมตื่นเต้นหน่อยนึงคือวันนี้เป็นวันที่ผมรอมานานมากๆเลย ทำไมรู้ไหมครับคุณผู้ชมคลิปแรกที่ผมขับจากเชียงใหม่มากรุงเทพเนี่ยในช่วงหยุดยาวสงกรานต์เนี่ย คือผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องมีคำถามจากคุณผู้ชมประมาณว่าเอ้ยคนเขาออกไปเที่ยวกันน่ะแล้วผมขับสวนมามันก็สวนทางเขาไง เพราะฉะนั้นแล้วมันรถมันก็ต้องน้อยเป็นธรรมดาแต่ว่าที่ผมจะบอกคือผมไม่ได้อยากจะรีวิวการรถติดในช่วงสงกรานต์ผมอยากจะสร้างความมั่นใจให้คุณผู้ชมว่า เวลาที่เราต้องเดินทางในช่วงหยุดยาวแบบนี้ครับที่มันแน่นๆนะนะก็คือวันไปวันกลับใช่ไหมวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเป็นตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดยาววันสุดท้ายของช่วงสงกรานต์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นวันที่ทุกคนกำลังขับรถกลับเข้ากรุงเทพอยู่ทีนี้ผมอ่ะ ชำนาญสายเหนือผมไม่ได้ค่อยได้ไปสายอีสานผมก็จะไปชี้จุดให้ดูเป๊ะๆไม่ได้ว่าเขาเติมกันที่ไหนอะไรยังไงแต่ว่าสำหรับสายเหนือเนี่ยพอรู้ทางกันอยู่เดี๋ยวลองมาดูกันว่าที่เขากลัวกันว่าช่วงเทศกาลเนี่ยหยุดยาวๆแบบนี้วันไปวันกลับเนี่ยสถานีเติมไฟฟ้าเนี่ยมันจะพอไหมมามาดูกันเลยครับเรา เริ่มจาก เปิดแอปพลิเคชัน PlugShare นะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นแอปรวมนะรวมของสถานีชาร์จต่างๆนะครับแล้วเรายังสามารถเข้าไปรีวิวว่าที่นี่เขาบอกชาร์จเร็วไม่เห็นเร็วเลยที่นี่ไปถึงปรากฏยามไม่ให้ชาร์จอะไรแบบนี้คุณผู้ชมเข้าไปช่วยกันรีวิวได้นะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชัน PlugShare ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะซูมตรงภาคกลางถึงภาคเหนือแล้วกันนะตรงนี้คือกรุงเทพมหานครตรงนี้ก็คือภาคเหนือนะ สีส้มคือ ดี ซี Fast Charge นะครับคุณผู้ชมที่เราจะใช้กันระหว่างเดินทางไกลนี่แหละสีเขียวคือ สถานีที่ไม่มี Fast Charge เป็นแค่ชาร์จเหมือนจับชาร์จที่บ้านเราหรืออาจจะเร็วกว่าบ้านเราหน่อยเท่านั้นเองเราก็จะเห็นว่ามันเยอะแยะมากมายเลยแต่ทีเนี้ยเรากดเข้าไปดูไม่ได้นะครับว่ามีคนเติมไหม อะไรพวกนี้มันเหมือนกับเป็นแผนที่ให้เราดูเฉยๆให้เราวางแผนเฉยๆเนี่ยต่างๆมากมายเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ว่า จุดไหนที่คุณผู้ชมอยากเติม แล้วมันมีปั๊มอะไรบ้างนะครับเช่นอ่ายกตัวอย่างเถิน ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางมาดูกันมี EleX หรือ Elexa แล้วแต่คนเรียกนะเขาเขียน EleX แต่แอปพลิเคชันเขาเขียน Elexa ก็แล้วแต่ผมชอบถนัดเรียก Elexa นะ ก็อยู่ที่ในปั๊ม พี ที นะครับก็มีจุดชาร์จอ่าหรือว่าใกล้ๆกันก็มีปตท.ซึ่งฟรีด้วย ปตท.ในฟรีเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะคุยถึงปตท.กันก่อนนะครับเพราะว่าในเมื่อมันฟรีทุกๆคนที่เดินทางก็ต้องหวังจะเติมปตท.กันก่อนใช่ไหมครับใช้แอป EV Station นะครับ เราลองมาดูกันนี่กดที่แผนที่นะครับโอเค แล้วเราก็จะซูมเอาท์ให้เห็นทางภาคเหนือเลย จะเห็นได้ว่าสีฟ้าแปลว่ามีหัวชาร์จว่างอยู่นะครับสีแดงแปลว่าหัวชาร์จไม่ว่างสีเทาก็คือหัวชาร์จนั้นเสียหรือว่ามันออฟไลน์มันไม่มีข้อมูลในในระบบให้ดูนะครับอ่ะมาเริ่มจากสมมติที่เชียงใหม่ลงมาจุดแรกที่คนน่าจะเติมกันหลังจากออกจากเชียงใหม่เลยก็คือลำพูนมาดูลำพูนกันครับ เนี่ย ว่างสามอันเลยคุณผู้ชมเห็นไหมในใครบอกเต็มอ่ะแต่อย่าเพิ่งดีใจเราดูก่อนเกิดเราเห็นตรงนี้เราว่างนะเราพุ่งเข้าไป เรามาดูกันว่ามีคนจองไว้บ้างไหมแน่ ช่วงเที่ยงถึงเที่ยงห้าสิบ ไม่ว่างมีคนจองแล้วแต่เขาจะมาไม่มาไม่รู้นะถ้าเขาไม่มาคุณผู้ชมก็ไปชาร์จได้นะนี่ที่เหลือว่างหมด อ้าวไม่เป็นไร ตีซะว่าเขาลงมากันหมดแล้วไปต่อครับ จุดชาร์จต่อไปลำปาง เออลำปางมาดูกันว่างไหมนะตอนนี้ที่เห็นว่างชาร์จได้หมดโอเคไหม อ่ะ เฮ้ยเริ่มมีจอง อันนี้เราดูเฉพาะ ดี ซี Fast Charge นะครับเริ่มมีจองเนี่ยช่วงช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงที่ผมมาเปิดตอนนี้นี่คุณผู้ชมเห็นเวลาไหมเกือบเกือบเที่ยงเพราะคนกำลังกินข้าววันนี้มันเต็มแปลว่าอะไรน่าจะมีคนจองมาเพราะว่าเขาน่าจะแวะกินข้าวที่ปั๊มลำปางกันนะครับแล้วก็เป็นผมผมก็ทำนะผมก็คงจะจองตรงนี้ถ้าเกิดผมไม่มั่นใจว่าจะเติมได้อย่างช่วงเทศกาลหยุดยาวเนี่ยแต่ก็เห็นว่ามันยังพอมีว่างอยู่นะแต่นี้เป็นผมก็เริ่มไม่สบายใจละ <coughs> มาดูอันถัดไปครับ เถินที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันเถินที่เราเห็นใน PlugShare นะครับเป็นจุดหลักเลยที่อ่านี่เริ่มมันดูสีฟ้านะแต่ว่าพอกดเข้าไปดูหัว ดี ซี Combo ทูเนี่ยไม่ว่าง แต่ว่า ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปด ถ้าคุณผู้ชมอยากชาร์จตอนเที่ยงคุณผู้ชมกดจองตรงนี้เที่ยงก็ว่างยาวนะเออเฮ้ยนี่จะถึงภาคกลางอยู่แล้วมั้งเนี่ยตากตอนนี้ไม่ว่างแต่คนจองก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้เราพูดถึงปั๊มฟรีก่อนนะคุณผู้ชมกำแพงเพชรว่างอยู่มีคนจองไหม เออมีมีบ้างมีบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเอาแล้วถ้ามันมันมีคนจองเราทำยังไงอะครับ ใช่ไหม นครสวรรค์เนี่ย นครสวรรค์คุณผู้ชมระวังดีๆนะมันมีสองฝั่งนะ มีสองฝั่งฝั่งซ้ายคือ เค ที ดี ครับฝั่งขาขึ้นน่ะพูดง่ายๆฝั่งขาขึ้นคือ เค ที ดี เฮ้ยเต็มยาวเลยไปว่างอีกทีช่วงนู่นช่วงเย็นช่วงค่ำนู่น เอออีกปั๊มหนึ่งที่เป็นขาล่องคือขาลงเนี่ยครับ อ่าขาล่องเนี่ยไม่ว่างแถมเออ มีช่วงที่ว่างให้จองแค่ช่วงเดียวอย่างนี้สำหรับสำหรับผมนะตีว่าเต็มถ้าเข้าไปคือไปลุ้นว่าเขาอาจจะจองแล้วไม่มาหรือว่า ชาร์จเสร็จแล้วแล้วถอดปลั๊กก่อนโอเคไหมอ่า จากนั้นไปจะเริ่มเข้าสู่ภาค กลางละแล้วก็จะเริ่มเยอะและอันนี้ผมจะไม่ค่อยพูดถึงละเพราะว่ามันเยอะปั๊มมันเยอะมากจริงเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่แถวบางปะอินอะไรต่างๆเนี่ยแถวนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมเดินทางอยู่นะแล้วก็คิดว่าน่าจะถึงกรุงเทพกี่โมงคุณผู้ชมก็กดจองไว้ได้นะครับเนี่ยมันก็ยังว่างอยู่เนาะต่อไป ปั๊มฟรีผ่านไปแล้วแล้วปตท.เขาก็ไม่ได้ให้ฟรีตลอดไปนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มันแน่นเพราะมันฟรีปีหน้าก็คงจะไม่ฟรีกันแล้วผมว่านะแต่ยังไงก็ตามจุดชาร์จหลักที่ก่อนที่ปตท.เขาจะมาขยายจุดให้บริการเยอะๆขึ้นมาเนี่ยซึ่งก็ยังขยายไม่หยุดนะที่เขาให้ฟรีเพราะเขายังขยายจุดให้บริการอยู่เรื่อยๆนะอีกไกลเลยจุดชาร์จต่อไปเราจะพูดถึงก็คือขวัญใจคนเดินทาง PEA Volta นะครับนี่แอป PEA Volta อันเนี้ยดูได้เลยไม่ต้องกดเข้าไปเลยว่าอะไรเป็นยังไง สีอาจจะต่างกันแต่ละแต่ละผู้ให้บริการนะสีเขียวเนี่ยแปลว่าว่างแน่นอนละนะสีเขียวแปลว่าพร้อมใช้งานคือว่างสีฟ้าคือมีคนใช้อยู่นะสีส้มคือ ไม่พร้อมคือตู้เสียหรือไม่ก็มันออฟไลน์อยู่คุณผู้ชม เอามาลองดูกันเอาตั้งแต่ลำปางแล้วกันเชียงใหม่ไม่มีใครเติมคุณผู้ชมเติมเต็มมาจากบ้านที่เชียงใหม่นะเนี่ยว่างอยู่เห็นไหมเนี่ยว่างอยู่สองหัวเลย นะครับทั้งชาเดโมแล้วก็คอมโบทู นะครับ นี่ตาก ตากเนี่ยมีสอง สองจุดด้วยซ้ำไปนะครับจุดสี เทาเนี่ยอ่ะนี่เขียนจุดสีเขียวเนี่ยก็ว่างหมดเห็นไหมพอมันเสียตังค์ขึ้นมามันไม่มีใครไอ้นี่หรอกแล้วอีกอย่าง PEA Volta นี่คือคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับเขาจะมีช่วง off peak on peak อย่างนี้วันวันนี้วันหยุดชาร์จถูกกว่าที่อื่นนะนี่ก็คือคิดตังค์แล้วแต่ถูกกว่าที่อื่นนะ ไอ้สีเทาเนี่ยผมไม่เคยเข้าไปไม่รู้ว่ากำลังเปิดอ่านี่เขาบอกว่าใช้ได้ใช้งานได้นะแต่มันออฟไลน์ก็คือดูไม่ได้คุณผู้ชมต้องลองขับเข้าไปดูแต่ตู้ข้างๆก็ว่างอยู่นะ เอาละคลองขลุงที่กำแพงเพชรว่างหมดทุกหัวเลย <laughs> ว่างหมดทุกหัวเลยครับเฮ้ยมันมีสองอันด้วยนะมีคลองขลุงสองด้วยนะก็คืออยู่ที่ที่ตั้งเดียวกันนั่นแหละก็ว่างทั้งคู่นะครับเห็นไหมที่คนชอบพูดว่า จุดชาร์จมันเต็มกันอ่ะมันไม่ว่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนจ้องแต่จะใช้ของฟรีที่ปตท.ลองคุณผู้ชมถ้าปตท.มันเข้าไม่ได้มันเต็มอย่างที่ผมพูดในคลิปแรกนะ ลองถ้ามันเต็มขึ้นมาคุณผู้ชมก็เสียตังค์ชาร์จบ้างก็ได้นะครับซึ่งมันก็ เนี่ยดูพระยุหคีรีก็ที่นครสวรรค์ปะผมจำไม่ได้ก็ได้แล้วถ้าคุณผู้ชมยอมเสียตังค์ก็ชาร์จได้แล้วไม่มีปัญหาเลยแล้วอย่างการเสียตังค์ชาร์จเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้การเดินทางแพงขึ้นไปกว่า การเดินทางด้วยรถยนต์น้ำมันเลยนะถ้ารถยนต์น้ำมันคุณผู้ชมก็ต้องมีกิโลละประมาณสามบาทอ่ะหรือว่าบางรถบางคนประหยัดมากๆก็อาจจะไม่ถึงแต่เนี้ยยังไงก็ไม่เกินหนึ่งบาทนะรถยิงรถผมเนี่ยก็ก็อยู่ที่ประมาณสักหกสิบสตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับ เนี่ยอินบุรีละมันจะถึง กรุงเทพใกล้จะถึงกรุงเทพอยู่แล้วเนี่ยอ่ะดูเดี๋ยวเราจะดูอันนี้ที่เป็นสุดท้ายละก่อนเข้ากรุงเทพเพราะเข้ากรุงเทพมันเยอะมากอะคุณผู้ชมสถานี บางปะอินบางปะอินก็ว่างหมดนะครับสุดท้ายผมชอบอันนี้ที่สุดเลย เพราะว่าเวลาเรา ดูแผนที่เนี่ยก็คือแอป EleX หรือ Elexa เนี่ยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย หนึ่งคือตู้เขาไฟแรงมากตู้เขาหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์เนาะ แล้วสองก็คือเมื่อเข้ามาดูแผนที่เนี่ย มันโชว์เลยคุณผู้ชมว่าแต่ละจุดชาร์จมีกี่หัวชาร์จอย่างส่วนทั่วๆไปก็มีสองหัวและสองหัวชาร์จเนี่ยมันพร้อมที่จะชาร์จกี่หัวคือมันว่างกี่หัวนะเรามาดูกันเนี่ยอย่างเชียงใหม่เนี่ยสองทับไม่ใช่นี่เชียงรายเนาะสองทับสองที่เชียงรายเนี่ยลองเข้ามาดูกันเราก็จะเห็นว่า เนี่ยทั้งสองหัวเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์ว่างทั้งคู่นะมาดูแถวเชียงใหม่กันบ้างอันนี้สามหัวเลยนะที่สถาบันสถาบันพลังงาน ของมช.นะครับ อ่า นี่ว่างทั้งสามหัวเลยเห็นไหม เอาละมาดูตามจุด ต่างๆบ้างอันนี้แถวน่าจะเป็นแถวลำปางแล้วนะครับโอเคใช่แถวลำปางนะ โอเค EleX ที่ลำปาง มีสองหัวไฟแรงด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์แต่ว่าว่างอยู่แต่ว่าข้อจำกัดของ EleX ก็คือว่า ค่าไฟเขาจะแพงนิดนึงคุณผู้ชมประมาณเจ็ดบาทครึ่งก็ประมาณตีซะว่าวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงในประมาณกิโลละหนึ่งบาทที่เหลือผมไม่อยากซูมนะเพราะว่าเนี่ยสองทับสอง สองทับสองเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันว่างหมดนะครับจนถึงอันนี้อะไรเลยนครสวรรค์มาก็ยังว่างนะครับ เนี่ยช่วง ถ้าคุณเติมที่นครสวรรค์นะก็จะมาอีกทีก็คือแถวเนี่ยแถวรังสิตเลยสุดท้ายที่อยากให้ดูก็คือคือ EA Anywhere เรามาดูกันเดี๋ยวใช้มือถือผมก็ได้แต่ว่าจอมันก็จะเล็กนิดนึงนะครับ EA Anywhere นะครับ มาก่อนเพื่อนเลยนะแต่ว่า เขา ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับลองมาดูกันเนี่ยเห็นไหมส่วนมากจะอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยก็มีแต่ว่าน้อยกว่านะครับ ก็ยังเขียวหมดนะอ่ะผมให้ดูก็ ก็ยังเขียวหมดนะเห็นไหมอ่ะยกตัวอย่างที่แถวแถว คือ EA ในส่วนมากจะอยู่ตามพวก ร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าถ้าคุณผู้ชมอยากจะแวะกินข้าวแวะอะไรในห้างอ่ะก็เนี่ยอย่างกำแพงเพชรเนี่ยใช่ไหมครับก็จะมีสามจุดเนี่ยเนี่ยไอ้อันนึงอยู่ในโรบินสันก็อยู่ในห้างนะครับ ไม่อยากซูมดูแล้วนะเพราะว่ามันมันเขียวอ่ะเออแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเป็นคุณผู้ชมกำลังจะไปชาร์จนะครับคุณผู้ชมลองก็ก็ลองเข้าไปดูสมมุติว่าตอนนี้เรากำลัง สรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมสบายใจขึ้นนะครับในการเดินทางด้วยรถยนต์ไฟฟ้า ในช่วงหยุดยาวอย่างสงกรานต์และในวันสุดท้ายด้วยเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมเห็นโอ้โหข่าวบอกรถติดกันมากมายเลยก็เอาใจช่วยคุณผู้ชมที่ขับรถเดินทางอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับคนผู้ชมที่ใช้รถไฟฟ้าแล้วไม่สบายใจนะครับ ข้อหนึ่งยิ่งรถติดรถคุณยิ่งกินไฟน้อย เนี่ยอันนี้สบายใจได้เพราะว่าอะไรไปดูในคลิปที่สองของผมก็ได้ครับผมจอดรถทั้งคืนน่ะกินไฟยังไม่เท่าไหร่เอง ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งกินไฟยิ่งรถติดยิ่งกินไฟน้อยนะ ข้อสองก็คือว่าวันนี้ผมมาทำให้ดูผมไม่ได้ไปที่ปั๊มจริงๆแต่ต่อให้คุณผู้ชมขับอยู่ในเส้นทางจริงๆนะคุณผู้ชมก็ต้องดูแบบผมอยู่ดีมันไม่เหมือนปั๊ม สมัยก่อนที่ตอนน้ำมันแพงแรกๆคนเปลี่ยนมาใช้แก๊สกันเราก็ต้องมานั่งหาในพันทิปว่า เออเส้นทางนี้มีจุดเติมแก๊สที่ไหนบ้างใช่ไหมตอนหลังมี เอ็น จี วี ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าเติมช้าใช่ไหมแล้วพอช่วงเทศกาลต้องมีการต่อคิวด้วยผลปรากฏคืออะไรครับสมมติคุณผู้ชมกำลังขึ้นเชียงใหม่เป็นเป็นวันไปนะเออฝั่งเนี้ยฝั่งขาขึ้นเต็มหมดใช่ไหมคุณผู้ชมก็อยู่เทิร์นกลับรถไปเติมฝั่งขาล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมที่ผมจะบอกก็คือถ้ามันเต็มมันจะเต็มทั้งสองฝั่งครับวันที่ผมเดินทางกลับจากเชียงใหม่เนี่ยในในช่วงที่คนกำลังขึ้นไปเนี่ยผมเติมเฉพาะขาล่องเนี่ยยังไม่เคยยังไม่มีใครเลยนะที่ยูเทิร์นกลับมาเติมผมก็ถามคนรอผมเติมเนี่ยก็ไม่มีใคร กลับรถขึ้นมาฝั่งขาล่องเลยนะนะครับแล้วสุดท้ายก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าเติมจริงๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่สบายใจก็กดจองหรือว่าถ้าออกเดินทางกระทันหันเหมือนที่ผมเคยเดินทางมาเนี่ยก่อนที่จะเติมสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ลองกดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของ ปั๊มที่คุณผู้ชมเล็งไว้เช่นสมมติว่าผม plan ว่าจะเติมปตท.ในอีกสิบห้านาทีผมก็กดเข้าไปในแอปก่อนดูที่ว่างไหมเออถ้าเราไม่ได้จองมานะถ้าจองมาก็สบายใจได้เลยนะครับหรืออะไร EleX อ่าหรือว่า PEA ก็กดเข้าไปดูก่อนนะครับถ้าที่ไหนจองได้แล้วคุณผู้ชมมั่นใจว่าจะไปถึงจุดนั้นเวลาเท่านั้นแน่ๆก็กดจองไปเลยครับก็มีเวลาให้ตั้งหนึ่งชั่วโมงที่คุณคุณผู้ชมจะเติมนะครับสำหรับวันนี้อยากให้คุณผู้ชมมั่นใจในรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับข้อจำกัดที่คนห่วงกันมากที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับเดินทางไกลระหว่างเมืองไม่ว่าแบตเตอรี่คุณผู้ชมจะวิ่งได้ กี่กิโลเมตรจะกี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยคุณผู้ชมก็ยังถามคำถามนี้เสมอวันนี้ผมทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ เอาเฉพาะเส้นทางสายเหนือแล้วกันผมเจาะให้ดูเลยแต่ละช่วง มันก็ว่างเพียงพอไหมเหลือเฟือเลยครับแต่ถ้าคุณผู้ชม อยากจะชาร์จฟรี ของปตท.เขาอ่ะอันเนี้ยมีคิวผมพูดตรงๆมันก็มีคิวโอเคนะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะเติมฟรีคุณผู้ชมวางแผนครับวางแผนกดจองไว้ก่อนถ้าคุณผู้ชมไม่ซีเรียสไม่ต้องวางแผนนี่ยังทำได้เลยนะคุณผู้ชมก็ขับมาเลยแล้วดูสถานีที่มันว่าง ก็สบายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดินทางให้ปลอดภัยคุณผู้ชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็จะมาเอาเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ